เป็นเครื่องกรองอากาศพกพานะคะ เหมาะสำหรับยุค New Normal ใหม่มาก สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อนรับสู่ยุค New Normal ใหม่นะคะ ทางเราก็จะมาแนะนำสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ของ KARE WELL ตัวนี้เลย KARE WELL ตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Diamond ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะให้ดูว่าตัว Diamond คืออะไรนะคะ มีสินค้าของเขานะคะ ตัว Diamond อันนี้คือเครื่องแบบเหมาะสำหรับยุค New Normal ใหม่มา เป็นเครื่องกรองอากาศพกพานะคะ สามารถใช้พกพาไปได้ทุกที่สะดวกมากๆเลย ตัวเครื่องเนี่ยก็ใช้พื้นผิวสัมผัสที่ค่อนข้างลื่นนะคะ แล้วก็สวยงามเป็นแบบลายๆหินอ่อนค่ะ แล้วตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวแขวนมาให้สำหรับแขวนในรถ แขวนรถเข็นของเด็กได้ แล้วก็เวลาชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็ใช้งานได้นาน 8-10 วันเลยค่ะ ส่วนที่ชาร์จก็คือเป็นแบบนี้ค่ะ ใช้สาย USB ทั่วไปสำหรับชาร์จได้เลยค่ะ ภายในกล่องนะคะก็จะมี ฝาปิดอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ให้ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จให้ค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้ให้ด้วยแบบนี้เลยนี่ค่ะค่ะหลักการทำงานของเครื่อง KARE WELL Diamond นะคะ จะปล่อยโอโซนนะคะ ทุก 2 มิลลิกรัมต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งเวลาปล่อยโอโซนนะคะ เครื่องนี้จะปล่อยทั้งหมด 360 องศารอบๆตัวเครื่องเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการกำจัดเชื้อโรค แล้วก็กลิ่นอับ หรือว่ามลภาวะต่างๆ แม้กระทั่ง PM 2.5 ในปัจจุบันนะคะ คุณสมบัติของเครื่อง Diamond KARE WELL อันนี้นะคะ ขนาดจะเล็กมากค่ะ น้ำหนักค่ะก็เบามากค่ะ ประมาณ 76 กรัมเท่านั้นเอง ส่วนแบตเตอรี่ข้างในตัวเครื่องนะคะ อยู่ที่ 800 แอมป์เป็นลิเธียมไอออนค่ะ อายุการใช้งานของมันอยู่ที่ 3-5 ปี อยู่ที่ตัวแบตเตอรี่ข้างในเลยนะคะ แล้วก็รับประกันสินค้า 1 ปีค่ะวิธีการใช้งานของเครื่อง KARE WELL Diamond ตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เครื่องนี้จะมีทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันในเวลาใช้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดของตัวเครื่องค่ะ เราก็คือเปิดตัวเครื่อง อันนี้นะคะจะเป็นโหมดแรกคือโหมดสีฟ้าค่ะ จะใช้ทำงานทุก 30 นาทีใน 1 ชั่วโมง เรียกง่ายๆก็คือทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ โหมดที่ 2 ของการใช้งานก็คือโหมดสีเขียวค่ะ จะใช้ 30 นาทีแรกใน 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการปล่อยโอโซนทุกๆ 5 นาทีทุกๆ ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็กดปิดแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ ตอนชาร์จเนี่ยค่ะจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นกระพริบค่ะ หลังจากที่แบตเต็มแล้วก็คือจะไม่มีไฟสีแดงขึ้นก็คือจะหยุดไปนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อ KARE WELL Diamond เครื่องกรองอากาศพกพานะคะ ที่ Line @WMSHOPWM Shop นะคะ หรือโทร 021231310 ได้เลยค่ะ